ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ ห้าสิบห้า ครอบครัวเดียวกัน เหยียนเซี่ยมิทันได้ตอบสนองว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแม้แต่น้อย ก็ถูกเตาอังมือทองแดงที่กระทั่งค้อนยังทุบไม่แตกทุบจนลงไปกองอยู่กับพื้น ศีรษะของเหยียนเซี่ยบวมปูดเป็นลูกในทันใด ซั่งกวนเยี่ยนทุบไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอยังยื่นขาออกไปเตะที่ตัวเขาแรงๆอีกหลายคราเตะจนกระทั่งขานางเจ็บก็หยิบขนมและผลไม้ทั้งหมดที่หยิบได้มาปาใส่เหยียนเซี่ย เหยียนเซี่ยเจ็บจนร้องคราง เขาไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆเหตุใดพระชายาที่ให้ความสำคัญกับเขาจึงมาทารุณเขาเยี่ยงนี้หรือว่านางเป็นเหมือนเยี่ยนจิวเฉาเป็นพวกวิปลาสเช่นกัน ปัก มีของอีกอย่างทุบมาอีกแล้ว ท้ายที่สุดขนมก็ถูกซ่างกวนเยี่ยนทำลายจนเกลี้ยงเมื่อเห็นว่าซ่างกวนเยี่ยนยังจะเดินไปหยิบที่โต๊ะด้านข้างอีกคุณชายเยี่ยนจึงเกิดความคิดขึ้นมาในฉับพลันเขาส่งขนมในมือให้จิงเจ้าอินด้วยตนเอง จิงเจ้าอินก็ส่งให้ซ่างกวนเยี่ยนต่อ เป็นเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็นสิบครั้งในมือของคุณชายไม่เหลืออะไรแล้วเขาจึงหยิบบางอย่างออกมาจากใต้โต๊ะแล้วส่งให้จิงเจ้าอิน จิงเจ้าอินส่งให้ซ่างกวนเยี่ยนโดยไม่ได้คิดสักนิด เมื่อส่งให้แล้วถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านั่นคือค้อน หู อยากจะหยุดก็สายไปเสียแล้ว ซ่างกวนเยี่ยนทุบเหยียนเซี่ยสลบภายในคราเดียว ฮึดครานี้ซ่างกวนเยี่ยนจึงพอสงบสติอารมณ์ได้ นางเดินก้าวใหญ่ไปทางคุก เด็กเล็กๆถูกจับมายังสถานที่เช่นนี้จักต้องเสียขวัญเป็นแน่ ในห้วงสมองของซ่างกวนเยี่ยนปรากฏภาพเด็กน้อยทั้งสามตัวสั่นอย่างน่าสงสารหัวใจนางก็บีบรัดจนเจ็บ ทว่าเมื่อนางไปถึงห้องที่ขังเด็กน้อยไว้สิ่งที่นางเห็นกลับเป็นเรื่องตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ดารุณีน้อยที่นั่งอยู่บนพื้นสวมใส่อาภรณ์เก่าและซอมซ่อคงจะเป็นสาวชาวบ้านที่ถูกจับมาพร้อมกับเด็กๆที่เหยียนเซี่ยกล่าวถึง สาวชาวบ้านคนนั้นหลับตาอยู่ผมสีดำขลับที่ปล่อยสยายปิดบังใบหน้าไว้เผยให้เห็นเพียงครึ่งใบหน้าที่ขาวผ่องจนคล้ายจะโปร่งแสงเล็กน้อย ในทุกวันซ่างกวนเยี่ยนตกตะลึงกับความงามของตนนับครั้งไม่ถ้วนจึงย่อมไม่สนภาพลักษณ์ภายนอกของสตรีนางหนึ่งสิ่งที่นางสนใจคือเด็กน้อยแต่งตัวงดงามทั้งสามที่ขดตัวกันแน่นอยู่ในอ้อมอกของสาวชาวบ้านนางนี้ต่างหาก เด็กๆซบอยู่ในอ้อมอกของนางอย่างว่าง่ายดูถ้าจะกำลังหลับอยู่แก้มนั้นถูกกดจนยุ้ยขึ้นมาและมีน้ำลายไหลออกมาเล็กน้อย สตรีนางนั้นก็หลับเช่นกัน ทั้งสี่คนมิว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรือสถานะล้วนไม่เป็นทิศทางเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดทว่าณตอนนี้พวกเขาอิงแอบกันแนบชิดกระทั่งไร้ซึ่งความไม่เข้ากันเสียด้วยซ้ำ ซ่างกวนเยี่ยนตะลึงแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉาเข้ามาในคุกพร้อมกับนาง เมื่อเห็นอวีหวันก็มีความประหลาดใจวาดผ่านเช่นกัน สุดท้ายเป็นอวีหวันที่ตื่นขึ้นมาก่อน เด็กน้อยทั้งสามกอดเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อยใครมาแต่ก็ดิ้นพล่านจึงได้แต่ต้องรบกวนเธอให้ไปส่งเด็กๆกลับจวน ขณะนี้เองลุงว่านที่อาการดีขึ้นแล้วก็รีบร้อนวิ่งเข้ามา เขาเป็นคนแรกสุดที่พบว่าเด็กๆหายตัวไปทันใดที่ตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นคุณชายน้อยประสบการณ์เช่นนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว เขาถามคนตามข้างทางจึงทราบว่าคุณชายน้อยถูกเหยียนเซี่ยจับตัวไปเพราะเข้าใจว่าเป็นโจรด้วยเหยียนเซี่ยคนนั้นเป็นผู้ที่พระชายาแนะนำเองกับมือเขาชั่งน้ำหนักดูแล้วจึงแจ้งให้เยี่ยนจิ่วเฉาทราบก่อน เขาไม่เคยคาดคิดสักนิดว่าสาวชาวบ้านที่ถูกหาว่าเป็นหัวขโมยจะเป็นแม่นางอวีมิแปลกที่คุณชายจะมีท่าทีเช่นนั้น ระหว่างทางออกจากคุกเขาเล่าเรื่องที่แม่นางอวีเสี่ยงชีวิตช่วยเหล่าคุณชายน้อยให้พระชายาฟังคงเป็นเพราะคุณชายน้อยจำแม่นางอวีได้จึงลงจากภัตตาคารมาหาแม่นางอวีสุดท้ายจึงถูกเหยียนเซี่ยจับตัวไป ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวโทษว่าคุณชายน้อยเดือดร้อนเพราะแม่นางอวีไม่ได้ หากจะโทษต้องโทษเหยียนเซี่ยผู้นั้นที่มีตาหามีแววไม่โง่เป็นหมู เมื่อออกจากจวนจิงเจ้ารถม้าสองคันก็ขับเข้ามาในเวลาเดียวกัน ไปจวนสกุลเซียวซ่างกวนเยี่ยนเอ่ย จวนคุณชายเยี่ยนจิ่วเฉาเอ่ย ลุงว่านกุมหน้าผากด้วยความจนใจ อวีวันถามเขาเสียงเบาเหตุใดต้องไปจวนสกุลเซียวด้วยเล่า จวนสกุลเซียวคือที่ไหนกัน เธอรู้จักปากของลุงว่านว่าซ่างกวนเยี่ยนเป็นมารดาของเยี่ยนจิ่วเฉานอกเหนือจากนั้นลุงว่านเล่าให้ฟังไม่ทัน ลุงว่านเหลือบมองซ่างกวนเยี่ยนที่ใกล้จะเดินมาถึงปราดหนึ่งก่อนจะกระแอมไอกล่าวคุณหนูเหยียนอยู่ที่จวนสกุลเซียวที่พระชายามาในครั้งนี้ก็เพื่อจะพาเด็กๆกลับไปให้คุณหนูเหยียนเด็กเล็กเช่นนี้ไหนเลยจะห่างมารดาได้ว่าไหม ประโยคท้ายสุดยังคงพูดไม่ตรงกับใจเพราะอำนาจของซ่างกวนเยี่ยน ซ่างกวนเยี่ยนเบนหน้าหนีพร้อมกับแค่นเสียงยังไม่รีบขึ้นรถมาอีกหรือ ประโยคนี้เอ่ยกับอวีวัน อวีวันขานรับแล้วอุ้มเด็กน้อยทั้งสามขึ้นรถไป แต่กลับมิใช่รถม้าของจวนสกุลเซียวเป็นรถม้าของเยี่ยนจิ่วเฉาแทน ซ่างกวนเยี่ยนเบิ่งตากว้าง มุมปากของเยี่ยนจิ่วเฉาปรากฏรอยยิ้มเบาบางขึ้นมา ลุงว่านนึกว่าตนตาลายแล้วเขาไม่ได้มองผิดใช่ไหมคุณชายยิ้มหรือ ตั้งแต่ท่านอ๋องสิ้นไปเขาไม่ได้เห็นคุณชายยิ้มมากี่ปีแล้ว ลุงว่านยังอยากมองให้ละเอียดอีกหน่อยเยี่ยนจิ่วเฉากลับตามหลังอวีหวันขึ้นไปนั่งในรถม้าเสียแล้ว จนกระทั่งรถมาหายไปจากปากตรอกสร้างกวนเยี่ยนจึงได้สติกลับมาอย่างสมบูรณ์ข้าข้าถูกสาวชาวบ้านดูแคลนหรือ มิใช่ดูแคลนแต่มิดูต่างหากสาวใช้คนใหม่เอ่ยทิ่มแทงเพิ่ม สร้างกวนเยี่ยนมิสบอารมณ์แล้ว สาวใช้เอ่ยต่อแล้วจะทำอย่างไรกับคุณหนูเหยียนเล่า เอ่ยถึงนางสร้างกวนเยี่ยนก็มีโทสะข้ามาเช่นนี้แล้วข้ายังต้องสนนางอีกหรือ นางเป็นใครละสกุลเหยียนเลี้ยงดูหายนะเช่นเหยียนเซี่ยมาได้ข้าว่านางก็คงไม่ต่างกันสักเท่าไรหรอก นี่เป็นการระบายโทสะเสียแล้ว ด่าจบก็ยังไม่ดีขึ้นสร้างกวนเยี่ยนกัดฟันเอ่ยต่อไล่นางไปให้พ้นซะ ดังนั้นเหยียนหรูอวีที่รอพระชายาอยู่ที่จวนสกุลเซียวด้วยใจปีติยินดีจึงถูกคนรับขึ้นรถออกมาแล้วโยนทิ้งอยู่ตรงถนนใหญ่อย่างหยาบคายเช่นนี้ เหยียนหรูอวีล้มหน้าคว่ำทีเดียว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเพราะเหตุใด รถม้าขับเข้าไปยังจวนคุณชายแล้วหยุดอยู่ที่ประตูสอง อวีหวั่นมาที่นี่เป็นครั้งแรกแต่เธอไม่รู้สึกอึดอัดอะไรนักเทียบกับตอนที่ไปคฤหาสน์สกุลไปที่นี่กลับทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าแต่อาจเป็นเพราะตอนไปคฤหาสน์สกุลไปนั้นไปทำธุรกิจจึงต้องบีบเค้นเส้นประสาทไว้กระมัง แม้เด็กๆจะตัวเล็กแต่อุ้มสามคนพร้อมกันก็ถือว่ากินแรงมากอวีวันกำลังไตร่ตรองว่าอุ้มอย่างไรถึงจะประหยัดแรงที่สุดอยู่มือที่งดงามดั่งหยกก็ยื่นเข้ามาอุ้มเด็กๆข้างละคนโดยไม่สนว่าพวกเขาจะดิ้นรนอย่างไร เยี่ยนจิ่วเฉาอุ้มเด็กสองคนลงรถม้าไป อวีวันอุ้มอีกคนตามไป ท้องฟ้าปลอดโปร่งหลังจากที่หิมะตกมาหลายวันแสงอาทิตย์ยามสายันก็สาดส่องลงมาที่ตัวทั้งสองคนเงาที่พาดผ่านพื้นนั้นราวกับแนบชิดกันอย่างไรอย่างนั้น เหล่าบ่าวใช้มองคุณชายกับสตรีนางหนึ่งอุ้มเด็กน้อยเดินมาจากที่ไกลๆภาพนั้นกลมกลืนกันจนพรรณนาไม่ถูกราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆคุณชายมิเคยพาสตรีใดกลับมาที่จวน และมิเคยเดินกับสตรีใดใกล้ชิดขนาดนั้นเช่นกัน อีกทั้งคุณชายน้อยทั้งสามที่วุ่นวายกันทั้งคืนจนหลังคาแทบจะถล่มในที่สุดครานี้ก็เงียบลงแล้ว คุณชายน้อยที่สงบลงนั้นน่ารักมากเหลือเกินจริงๆ ทั้งสองคนเข้าไปในเรือน มีแม่นมออกมาคารวะและรับเด็กทั้งสองมาจากอ้อมอกของเยี่ยนจิ่วเฉาจากนั้นจึงเข้าไปยังห้องของคุณชายน้อยพร้อมกับอวีวัน เมื่อเห็นแผ่นหลังของอวีวันที่อุ้มเด็กน้อยลับหายไปตรงสุดทางเดินดวงตาของเยี่ยนจิ่วเฉาก็ฉายประกายมีความหมายลึกซึ้งออกมา พี่จิ๋วต้องทำอะไรสักอย่างเสียแล้ว ตอนที่ห้าสิบหกลงครัวด้วยตนเอง แม้คนจะกลับมาจากจวนจิงเจ้าแล้วแต่ลุงว่านกลับยังไม่ได้พักผ่อนสาเหตุที่แม่นางอวีถูกเหยียนเซี่ยจับเข้าคุกไปนั้นเพราะมีคนแจ้งว่านางลักขโมยของเมื่อเขาไปดูของที่ถูกขโมยก็สับสนไปเล็กน้อย เขานำของที่ถูกขโมยกลับมายังจวนคุณชายและให้คนย้ายเข้าไปในห้องของเยี่ยนจิ่วเฉา คุณชายลุงว่านเอ่ยทักทาย เยี่ยนจิ่วเฉากำลังยืนอยู่ตรงหน้าต่างมองออกไปนอกเรือนด้วยสายตามั่นคงมิทราบว่ากำลังคิดอะไรอยู่ได้ยินเสียงของลุงว่านก็ยังไม่หันมาทำเพียงตอบรับเรียบๆเท่านั้นมีอะไร ข้าวางไว้ตรงนั้นลุงว่านชี้ไปยังโต๊ะแปดเซียนที่อยู่ไม่ไกล หลังจากคนงานชั่วคราววางหีบใบใหญ่ไว้ตรงโต๊ะแปดเซียนก็ถอยออกไปอย่างรู้ความ ลุงว่านเปิดฝาหีบออกพลางมองแผ่นหลังของเยี่ยนจิ่วเฉาคุณชายท่านมาดูหน่อย เยี่ยนจิ่วเฉาหันตัวมาสายตาก็ตกไปอยู่ที่ผ้าในหีบที่ชวนให้ตาพร่า ผ้าเหล่านี้เป็นของขวัญส่วนหนึ่งที่สร้างกวนเยี่ยนส่งมาให้เยี่ยนจิ่วเฉานำไปที่งานเลี้ยงของเหยียนหรูอวีหลังจากของขวัญถูกส่งมายังจวนคุณชายก็ให้ลุงว่านเก็บรักษาไว้เยี่ยนจิ่วเฉาไม่เคยเห็นเลยรู้อีกทีก็มอบให้กับเด็กที่บังเอิญเจอที่คฤหาสน์สกุลไปไปเสียแล้ว เกรงว่าคุณชายจะไม่ทราบกระมังลุงว่านเล่าที่มาของผ้าให้เยี่ยนจิ่วเฉาฟังล้วนเป็นผ้าในพระราชวังมิแปลกที่คนเขาจะแจ้งทางการ เพียงแต่แปลกนักของเหล่านี้มิใช่ว่าคุณชายมอบให้คนอื่นไปแล้วหรือเหตุใดจึงมาอยู่ในมือของแม่นางอวีได้ พริบตานั้นเยี่ยนจิ่วเฉาพลันเข้าใจเขาพึมพำเสียงต่ำนางคือพี่สาวที่เด็กคนนั้นเอ่ยถึง หลังจากอวีวันตามแม่นมเข้าไปในห้องก็มีสาวใช้นำน้ำร้อนเข้ามา อวีวันถอดชุดของเด็กน้อยทั้งสามออกแล้วอาบน้ำให้พวกเขาตามด้วยเปลี่ยนเป็นชุดผ้าแพรที่แห้งสบายเด็กๆถูกจับถอดใส่ชุดไปมาแต่กลับไม่ตื่นนอนแม้แต่คนเดียว เห็นคุณชายน้อยว่าง่ายอยู่ในอ้อมอกของสาวชาวบ้านเช่นนี้แม่นมก็ปากอ้าตาค้างกันไป แต่คิดในอีกแง่หนึ่งคุณชายน้อยวุ่นวุ่นวายมาทั้งคืนครานี้ก็คงง่วงนอนแล้วต้องต้องหลับลึกเกินไปเป็นแน่ แม่นมมองอวีวันอย่างละเอียดแม่นางผู้นี้ดูจนไปหน่อยทว่าท่าทางดูดีนักสงบเสงี่ยมเรียบร้อยทำให้ใจที่ตื่นเต้นค่อยๆสงบลงแม่นมมิค่อยสนใจเรื่องรูปลักษณ์มาตลอด อย่างไรคนงามๆที่ใจใช่ภายนอกทว่ายามนี้แม่นมกลับอดเอ่ยประโยคหนึ่งไม่ได้ดารุณีผู้นี้สวยโดดเด่นอยู่เช่นกันมิใช่ความงามที่กระชากวิญญาณเฉกเช่นพระชายาแต่เป็นหน้าตานุ่มนวลและสงบที่ชวนให้รู้สึกสบายใจอย่างไร้ที่เปรียบ แม่นมคิดในใจมิน่าถึงอยู่ในสายตาของคุณชาย หลังจากส่งเด็กน้อยทั้งสามเข้าเตียงนอนที่อบอุ่นแล้วอวีหวั่นก็ร้อนจนเหงื่อออกท่วมร่างบ้านคนรวยไม่เหมือนกันจริงๆเผาไส้เดือนยังอุ่นกว่าใช้ฟืนจำนวนมากเสียอีก อวีหวั่นกระตุกคอเสื้อเบาๆแล้วก้มหน้าลงหาผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าทว่าทันใดนั้นผ้าเช็ดหน้าสีขาวนวลก็ถูกยื่นให้และที่ถือผ้าเช็ดหน้าอยู่นั้นก็คือมือที่เรียวยาวดั่งหยก อวีหวั่นชะงักไปถึงไม่ได้มองแต่ก็เดาสถานะของอีกฝ่ายออก เธอรับผ้าเช็ดหน้ามาขอบคุณคุณชายเยี่ยน แม่นมพาสาวใช้ถอยออกไปตั้งแต่คุณชายเยี่ยนเข้ามาในห้องนานแล้วในห้องนอกจากเด็กน้อยทั้งสามที่หลับสนิทก็เหลือเพียงพวกเขาสองคน ขอบคุณข้าเรื่องอะไรเยี่ยนจิ่วเช่ายืนอยู่ข้างเตียงมองกระหม่อมของนางพลางถามอย่างทีเล่นทีจริง อวีหวั่นรับผ้าเช็ดหน้ามาก่อนกล่าวขอบคุณผ้าเช็ดหน้าของคุณชายเยี่ยนและขอบคุณที่คุณชายเยี่ยนช่วยข้าจากคราวเคราะห์ในวันนี้ เยี่ยนจิ่วเฉาเอ่ยตอบเจ้าเองก็ช่วยลูกข้าไว้ นี่เป็นคนละเรื่องกันอวีหวั่นค้าน มิรู้ว่าคิดอะไรอยู่เยี่ยนจิ่วเฉาถึงพยักหน้าเบาๆอย่างเห็นด้วยก็จริงคนละเรื่องกัน หากไม่มีเรื่องอะไรแล้วข้าขอตัวก่อน ข้าเพิ่งจะช่วยชีวิตเจ้าเจ้าก็จะไปเช่นนี้หรือ ในที่สุดอวีหวั่นก็เงยหน้าขึ้นมามองเยี่ยนจิ่วเฉาด้วยความงงงวย เยี่ยนจิ่วเฉาถามเสียงเรียบทำอาหารเป็นหรือไม่ อวีหวั่นอึ้งไปเล็กน้อยเป็นก็เป็นอยู่แต่ว่า พ่อครัวในจวนลาพักอยู่คุณชายบางคนเอ่ยโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าด้วยซ้ำ พ่อครัวที่เพิ่งเดินมาถึงหน้าประตู อวีหวั่นไม่เคยพักในจวนคุณชายทว่าในเมื่อเขาเอ่ยเช่นนี้ก็คงจะลาพักจริงๆต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วไม่ยอมใช้พ่อครัวใหญ่ดีๆกลับอยากทานอาหารที่สาวชาวบ้านอย่างเธอทำให้หรือจะเป็นไปได้อย่างไร หากคุณชายเยี่ยนไม่รังเกียจข้าจะไปดูที่ห้องครัวสักหน่อย วันนี้เขาช่วยเธอไว้มากตอบแทนด้วยอาหารมื้อหนึ่งก็สมควรแล้ว ทั้งสองคนเดินไปห้องครัว พ่อครัวถูกให้ลาพักแล้วในห้องครัวจึงว่างเปล่า แต่วัตถุดิบทำอาหารมีมากทำอะไรนิดหน่อยก็รวมเป็นอาหารเย็นมื้อหนึ่งได้แล้ว อวีหวั่นครุ่นคิดก่อนจะตัดสินใจถามเขาคุณชายเยี่ยนอยากทานอะไรหรือ เยี่ยนจิ่วเฉาตอบซาลาเปาลูกชิ้นชงโหยปิ่ง อวีหวั่นตกใจบุตรชายสกุลใหญ่กลับชอบกินของพวกนี้หรือยังนึกว่าเขาจะสั่งอาหารที่ยุ่งยากอะไรเสียอีก อาหารเหล่านี้ล้วนเป็นอาหารจานเด็ดของอวีหวั่นอวีหวั่นรวบรวมวัตถุดิบในทันทีเริ่มจากนวดแป้งสาลีก่อนแล้วหั่นเนื้อทั้งเนื้อหมูเนื้อแพะก็หั่นไว้เล็กน้อยหลังจากแป้งได้ที่ก็ยัดไส้เนื้อผสมคลุกเคล้ากับไข่ขาว เธอห่อซาลาเปาไส้เนื้อแพะแล้วเอาลงนึ่ง จากนั้นเทน้ำมันใส่กระทะจนท่วมแล้วทอดลูกชิ้นที่กลิ่นหอมและกรอบหนึ่งชามใหญ่ สุดท้ายเธอตักน้ำมันในกระทะขึ้นมาเหลือไว้เพียงเล็กน้อยสำหรับทอดชงโหยปิ่ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะใช้วัตถุดิบที่ดีมากหรือไม่ลูกชิ้นและชงโหยปิ่งในครานี้ถึงได้ส่งกลิ่นหอมที่ไม่เคยมีมาก่อนออกมา เรือนหลังนี้ล้วนถูกยั่วยวนเพราะกลิ่นหอมนี้ ท้องเยี่ยนจิ๋วเฉาร้องโครกคราก ลุงว่านน้ำลายไหลไม่หยุด พิจารณาจากที่พ่อครัวไม่อยู่พวกเด็กๆและลุงว่านก็ไม่มีอาหารทานเช่นเดียวกันอวีวันจึงทำเผื่อทุกคนแล้ว เธอทำอยู่หนึ่งชั่วยามเต็มๆจนกระทั่งถึงยามพระอาทิตย์เบนไปทางทิศตะวันตก ขณะนี้เองอวีเฟิงก็มาหาที่หน้าประตูแล้ว พี่ใหญ่ข้ามาแล้วข้าขอตัวก่อน อวีวันเอ่ยลาเยี่ยนจิ่วเฉา ลุงว่านไปส่งเธอที่หน้าประตูด้วยตนเองเมื่อเห็นเธอขึ้นรถม้ากับอวีเฟิงไปแล้วจึงหันตัวก้าวใหญ่ๆกลับไปที่เรือน ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือในขณะที่เขาเร่งรีบกลับไปที่เรือนลูกชิ้นและชงโหยวปิ่งที่ย่วนเขาเขามาทั้งบ่ายนั้นกลับลงท้องของเยี่ยนจิ่วเฉาไปแล้วโดยไม่เหลือสักชิ้น นั่นนั่นมันสำหรับห้าคนเชียวนะ คุณชายปกติข้าวครึ่งชามท่านยังกลืนไม่ลงเหตุใดจึงทานลูกชิ้นและชงโหยวปิ่งมากเช่นนั้นลงไปได้ ทะทะท่านโยนทิ้งไปใช่หรือไม่ เยี่ยนจิ่วเฉาลูบท้องแล้วเรอออกมาพึงพอใจอย่างหาใดเปรียบ ส่วนเด็กน้อยทั้งสามนอนยาวไปจนถึงกลางดึกเมื่อตื่นมาพบว่าอวีวันไม่อยู่แล้วก็กระโดดอย่างฉุนเฉียวโชคดีที่มีซาลาเปาที่อวีวันทิ้งไว้ เพียงแต่วางไว้นานเกินไปซาลาเปาเย็นชืดหมดแล้วทั้งยังแข็งด้วยทั้งสามคนแท้อยู่นานก็แทะไม่เข้า สุดท้ายคนสุดท้องจึงรวบรวมความกล้ากัดเข้าไปเต็มคำ แกรก เจ็บจนทำให้ฟันผุอายุหนึ่งเดือนของเขาหลุดออกมา ลูกจิ้งจอกหิมะที่ออกไปจากบ้านเพราะก่อสงครามเย็นกับเยี่ยนจิ๋วเฉาหลังจากได้กลิ่นหอมของซาลาเปาไส้เนื้อก็กลับมาอย่างองอาจ มันเดินกร่างเข้าไปในห้องแล้วแสดงวิธีใช้งานซาลาเปาไส้เนื้อที่ถูกต้องให้เด็กน้อยหน้าใหม่ทั้งสามดู เห็นเพียงมันโยนซูถังเล็กๆชิ้นหนึ่งลงไปบนพื้นส่วนเท้าเล็กสองข้างก็ประคองซาลาเปาไส้เนื้อที่ใหญ่กว่าหัวมันยืนอยู่ด้านข้าง ทันใดนั้นเงาดำเล็กหนึ่งก็บุกเข้ามา รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อลูกจิ้งจอกหิมะควงซาลาเปาไส้เนื้อในมือแล้วทุบลงไปอย่างอหังการ จากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องแหลมเหล็กเจ้าหนูที่แอบขโมยของกินถูกทุบจนกลายเป็นแป้งเนื้อไปเสียแล้ว เด็กน้อยทั้งสามโอ ซูถังหมายถึงถั่วหรือธัญพืชที่นำลงเคี่ยวกับน้ำตาลจนสุก แล้วนำออกมาผึ่งลมให้น้ำตาลแข็งตัวกรอบ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก